เอาละครับช่วงนี้ก็ขอบคุณใครดี
<laughs>
การกีฬาแห่งประเทศไทยดีกว่า
ครับ
ถึงแล้วเหรอฮะ
เอาอะไรก็เป็นคนพูดเอง
Inside Thailand
Inside Thailand
อ่า
เอาแล้วถึงแล้วเหรอทำไมยังงง
เอ๊ะเรามีช่วงอีกช่วงไม่ใช่เหรอ
สะกิดเลยสิ อืม
อะไรเหรอ
Sport Hero อ่ะ
เดี๋ยวสิช่วงนี้คุยกันไปก่อน
อืม เออครับ
นะช่วงนี้เขาบอกว่าโอลิมปิกเกมเนี่ยเขาจะยกเลิกครัวใช่ไหม
งง ครัว
อ้าวแล้ว
อืมตกใจหมดเลย
ยกเลิกครัวไม่เป็นไรอย่ายกเลิกส้วมแล้วกันนะ
เหรอฮะครัวนะฮะ
เออทำไมยุ่งลุ่มล่ามจังเลยฮะอยู่ๆก็บราซิลมาคิดตังค์เพิ่มเหรอ
คือมันหนึ่งเนี่ย
มันไกลเหรอ
ค่าครองชีพบราซิลนี่แพงนะ
โอ้
มื้อหนึ่งเขาว่ากินกัน500 บาทนะ
โอ้
ไม่หรอกเพราะว่าผมว่านะพวกนี้อพยพไปกันเยอะไง
อืม
ทำแบบเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม
พอเขาเห็นว่าโอ้โหจะมาทำครัวเองเขาคิดนู่นบวกนี่มัน
อืม เออ
ลองคุณไปเช่าร้านกระจอกกระจอก
เออ
ทำที่นู่นนะ
เออ
บราซิลข้าวมีไหมปลูกข้าวเหมือนกัน
เออ อ๋อกิน
อืม
ไก่ก็มี
ข้าว
เออ
ครับ
ผักเผือกเขาเป็นภูมิภาคเขตร้อน
โอ้
ใช่เหมือนกัน
ใกล้เคียงกับบ้านเรา
ไก่เยอะไหม
อืม
เพียบเลยอ่ะ
ขึ้นห้องไหนไปกินไปห้องเดียว
ขึ้นห้องมาก็ไล่ตีมันลงไป
แล้วอ้าว
<laughs> เอาเป็ดมาแทน
เอา
นี่วิสัยทัศน์กำลังพูดอยู่
ครับ แล้ว
พี่ก็คันฟังสิ
อ้าว แล้วเอาก็เอาเต็นท์ไปทำได้ไหม
คือคุณก็ไปเช่าบ้านที่ไหนก็ได้
เออ
แล้วคุณก็ทำเอา
ใช่
อืม
ก็เหลือเฟือแต่อันนี้ไปแบบผ่านแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วไปส่งที่ไหนไปกินที่ไหน อ๋อมัน
เออก็ยุ่งสิ
มันโหใหญ่
แพง
แพง
โต บราซิลรูปปากเลย
เออเราได้ไหมตกลง
เออ ไม่ได้
ไม่ได้เขาก็ยกเลิกดิ
โอ้ยกเลิกเลย
โอ้
นะฮะ
อ่ะอืม
CP ก็ยกเลิกสิเพราะ CP ก็ต้องขนของเข้าไป
เดี๋ยวกะทิอร่อยดีของคุณศักดิ์ชัยวงศ์บรสิทธิ์ปีเตอร์ไปดี
อืม
เออ
กว่า
ถ้าเราไปทำแบบใต้ดินเนี่ยมันไม่แพงหรอก
ครับ
อืม
ใช่ไหม
แต่นี่เขาเหมือนว่าต้องผ่านนู่นผ่าน
มันไม่ได้
ผ่าน
นี่
เนี่ยมันต้องสง่างาม
ศุลกากร
อ๋อ
โอ้ไปในนามกองทัพของทีมชาติปากประเทศไทยไป ทำแอบทำกันตีฟุตบาท
หลบ แล้วก็ รับใส่กล่องแล้วบิดมอเตอร์ไซค์แหมจะถึงเอากินกินกินรีบรีบรีบเร็วเข้าเดี๋ยวก็มาเห็นเร็วเร็วเร็ว
แล้ว
แต่นี่เป็นผลเสียเลยนะ
เออ ไม่ได้เสียภาพลักษณ์เพราะ
อืม
เดี๋ยว
ฉะนั้นหาซื้อกันเองแล้วกัน
อ้าว
เขาแนะนำอย่างหนึ่งนะ
อะไรฮะ
พกยากันยุงครับ
ฮะ
พกยากันยุง
พกถุงยางเหรอฮะ
ยากัน
ยากันยุง
อ๋อยากันยุง
ยุง
คือก่อนไปเนี่ยเขาให้ไปฉีดด้วย
นะ
ก็เหรอ
ฉีดด้วยเหรอฮะ
เออ
ฉีดอะไรครับ
ฉีดยากันยุงไม่ใช่
เอาเหรอ
ฉีด
ฉีดยาป้องกันยุง
yellow
อ๋
อ่า
วัคซีน yellow
อเออ
ใช่ Yellow Submarine
เออ โอ้ย
อืม
เขาเป็นโรคอะไรนะที่เรียกอะไรซิก้าซิก้า
อ๋อลงบุรี
ใช่
ไม่ใช่ ซิก้าโดนยุงเหมือนกัน
ในท้องเนี่ยลูกออกมาเนี่ยหัวเล็กเหลือเท่านิ้วโป้งเลย
ใช่ อ๋อ
ดี
ใน
แล้ว
ได้
ตัวใหญ่มาก
ก็จมูกเนี่ยจะแหลมมันอยู่ เอา
ถ้าตัวเล็กๆงั้นดีเลยจะได้จับไปทำเป็นกุมารทองเลย
เออ อ๋อเหรอฮะเออ
อ้าวเหรอโอ้โหนี่ไงวิสัยทัศน์แกเป็นลูกเทพ
ผมไปละ
ใจเย็นใจเย็น
อะไร นี่แล้วลูกเทพตอนนี้นะเจ๊งหมดละ
ฮะโอ้
ทำไม
โอ้กระแสแย่กว่าเฟอร์บี้อีก
อ้าวเหรอ
ทำไมอ่ะ ไปแล้วเหรอ
เจ๊งแล้วไม่มีใครไอ้นี่แล้ว
เหรอ
ไม่มีใครสนใจ
เหลือตัว5 บาทแล้วนะ
เออ
เอาเหรอแต่ก่อนตัว800 1,000แพงนะ
ที่อาจารย์ไปดู3,000 ไม่เหรอ
นี่ชื่อว่าจะ99 บาทเอามาเล่นในรายการโอ้โห
อืม เป็น
อืม
แพง
พันเป็นพัน
นะ
โอ้เด็กแถวบ้านมันจับลากเล่นเป็นรถแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
จับผูกคอลากเล่นเลยอืม
ครับ
อ้าวตอนนี้บรรยากาศของ All England กำลังเข้มข้นเราหวังว่าน้องเมย์
นะ
ยังคงอยู่ จนถึงรอบชิงชนะเลิศ ปุ๊กกวางเจาไปเชียร์ด้วยนะ
โอ้โห
ก็
เห็น
ถ้างั้นลำบาก
น่าจะ
อังกฤษ
แล้ว
เป็น
ชนะเฮ้ยแกทำอะไรเงินรายได้แกมาจากไหนวะไอ้ปุ๊ก
เออก็คิดดูปี
เหรอ
ไปวันแรกเนี่ยคนอื่นเขาก็ต้องพักผ่อนใช่ไหมแกไปดูเวสต์บอมกับแมนยูเลยนะ
โอ
อื้มแล้ว
เออแกต้องมีอะไรแน่เลยอะ
ต้องส่งยาส่งอะไรหรือว่าไปรับเด็กผู้หญิงกลับมาป่ะ
เบื้องหลัง อ้าว
ส่งเครื่องสำอางอ๋อส่งยาฮะ
ออกแนวตุ๊ดหน่อยเออจานปุ๊กปังโจกองเชียร์ไทย
อ๋อ อืม
ก็ตอนนี้เราเตรียมจะแข่งโทมัสคัพที่จีน
อืม
ฮะ
15-22 พฤษภาคมนี้ส่วนทีมหญิงเราได้ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็คุณหญิงปัทมาก็ตอนนี้กำลัง
น้องท่านชื่ออะไรนะ
ปัทไป <laughs> ก็บอกว่าเป็นโอกาสดีครับตอนนี้กำลังจะเร่งทำโดยเฉพาะดาวรุ่งเนี่ย
ฮะ ชอบใจอ่ะ ดาวรุ่งไหนฮะ
คุณหญิงเนี่ย
อืม
ก็มองแล้วก็ต้องสร้าง แม่ทีมงานหลี่หมิงก็เลยส่งไปซ้อมมาเลเซียละ
อืม
โอ
อ๋อ
ต้อนแรกนึกว่าถูก
ไปได้วันเดียวฮะ
คิดไปคิดมาเนี่ย
เรียกกลับแล้ว
แพงกว่าเมืองไทย2เด้งอ่ะ
โอ
โอ้โห
อยู่เมือง้ไทยก็หมื่นฝ่า
เออ
ไปที่นั้นก็เกือบ
30,000เลยเหรอ
20,000 เกือบ 30,000 25,000แต่ว่า
เกือบ30,000
ไปอยู่พักไหนฮะบูกิจจาริวป่ะ
ไม่อยู่คอร์ดตรงกัวลาลัมเปอร์
อื
แล้ว
อืม
ม
ก็ซ้อมมีที่พักแล้วก็ซ้อมนะคือเขาบอกว่า 1ได้เรื่อง ระเบียบวินัย
อื
อ๋
ม
นะครับ
อ
2เนี่ย
ครับ
ได้รับประทาน
บักกุเต๋ฟรี
ข้าวเหนียวถั่วดำทุกคืนเลยต้องอม
เออ
<laughs> จะบ้าเหรอ
นอนกับนักกีฬาไทย
ไม่มี
เหรอ
โดนข้าวเหนียวถั่วดำ
เออ
นะฮะแล้วก็3ได้ภาษา
ภาษามาเลย
Makan nasi dok
อ๋อ
อ๋อภาษามาเลเซีย
มาเลเซีย
Satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh
ทั้งหมดเนี่ยราคา300ลดเหลือ400ได้ไหม
โอ้โห
อะไรฮะ
อ๋อแปลนี่แปลจากเมื่อกี้เนี่ย
นี่แปล
Tak ada duit ah.
ลดลงมาหน่อยดี
Pak satu ada duit 300 lah.
เคยซื้อ400คราวนี้มาขาย3เคยซื้อ300มาขาย400 200แล้วกัน
เอออ๋ออีกไม่มีอะไร
อืม
ไอ้เหี้ย
ไหมฮะ เอาไม่
อาเฮีย
ไอ้
เออเฮียจะลดไหมเออ
อ๋อ อ๋อคนแขกมาซื้อของร้านคนจีน
ใช่
เหรอ
ครับ
อ๋อ
โอ้โหเกือบแปลไม่ถูก
อดุลละศพเหรอฮะอืม
เหรอ
โอ้ย
มีเพิ่มประสบการณ์ถั่วดำด้วยจะบ้าเหรอไม่มี
เออ
ไม่มีนะ
เออ
เด้อ
เดี๋ยวจะกลับมาคราวนี้เนี่ย
ครับ
ต้องดีกว่าเดิม
ครับ
เพราะ
อืม
30,000นี่กี่เดือนฮะ
โดยเฉพาะ ไปสัก2 อาทิตย์
รายการเราเนี่ยนะมันไปถึงทางใต้นะเขาฟังออกนะภาษาไอ้นี่ไปอำ
เออ
เอานี่ก็พูดจากพูด
อ่ะ
อ่าพูด
ได้อะ
พูดได้นะ
ได้นะได้เออ
เออแปลถูกอยู่
สวัสดี
อารัมบริกุล สรามบริกุล
แล้วคนรับก็มาเลกุมสลาม
อ๋อวันนี้เป็นอันนี้ประเทศภาคกลางก็เป็นอย่างนี้
อ่า อ้าว อ่า
เจอสาวๆให้พูดคำนี้ไปเลย
อะไรฮะ
มอแระ
อ๋อนะฮะกินถั่วและ
มอและ
มอแระ
หรือยัง
หมอและว่าสวย
มอแระแปลว่าสวยน่ารักผู้หญิงจะยิ้มชมไปก่อนบางคนฟันเหยินดำมืดมาเลยมอแระ
อ๋อครับ เออ
อ๋อ
เออถ้าบางคนไม่สวย
ตะเดาะมอแระ
อ๋อไม่สวย
อ๋อ
ปานเยะสิกิ
เลย
โอ้
เออ
พอ
เอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนตอนซื้ออาหารที่ของนี้เลย
นั่นมันต่อราคา
เอามาเรื่องต่อเลย
ฮะ
อืม
มวย
อืม
ฮะ
กลับมาละมวยสมัครเล่น
เจ็ตแลกด้วยไม่ให้ซ้อม
มาถึงเนี่ยโจโจ้ไปรับเลย
นะฮะ
<coughs> ยิ่งท้อใจอยู่เอาอีกแล้ว
ยืนข้างประธานเทคนิคเลยสมชายภูลสวัสดิ์
เออ นะ
มาได้ยังไงโจโจ้
โจโจ้บอกว่าผมสนิทคนเดียวคนอื่นผมไม่สนใจแกบอกสนิทคนเดียว
เออเหรอ
แล้วแกไปทำข่าวตลอด
ไอ้พวก สายมวยอ่ะ
อืม
งงเลยอ่ะ
เออเออ
เอ้ามาแทนผมได้ยังไงอ่ะ
เออ
โอ้สายมวยก็น่าแทนกันนะ
เอ้า
ปิมอย่างนี้โอ้
อ๋อช่วงนี้สายมวยหมดแล้วเหรอ
สายมวยครับ
ปิมแล้วไงอีกนะ
กบ
โอ้โหไอ้
เขียด
อืม
กบเนี่ย
จ่าเบสหลุดอะโอ้
โอ้โหจ่าเบสก็ยังงงเลย
หลุดเลยโจโดนเบียดหลุด
ผมหลุดได้ยังไง
โอ้โอ
เลย
ผม้ไม่ได้ผมก็มาตลอดเลย
เออหลุดอะ
จ่าเบสบอกไอ้เด็กพวกนี้มันไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
งงเลยครับ
แต่อะไรรู้ไหมเขาประชุมกันที่ครั้งเนี้ยระหว่างที่เราไปเก็บตัวเนี่ยเขาไปประชุมกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด
โอ้
2 วัน
เอาเหรอ
ประชุมในที่ห้องประชุมของโอลด์แทฟฟอร์ดเลย2 วันถามสายมวยเอ๊ะเขามีด้วยเหรอ
อ้าว
ไม่รู้เรื่องเลยเขาประชุมใหญ่เขาเรียกอะของไอบ้าเอาคองเกรสนะครับ
ของ เรา ของ ไอ้บ้า
ครับ
อืมคองเกรสเลยนะ
คือไม่กล้าไปประชุมที่สวิตแหละ
อ้าว
อืมกลัวโดนจับเหรอแบบฟีฟ่า
เพราะว่าฟีฟ่า
บ้าเหรอ
โอ้ฟีมันจับซะเกลี้ยงเลย
ปีนี้อังกฤษขอจัดเองแล้ว
ครับ
เหรอ
ก็ขอจัดที่แมนเชสเตอร์
อืมแต่มวยเราไปเก็บตัวเช็ดฟินนะ
แชฟฟิลด์กลับมาแล้วนะ
ใกล้ๆกัน40 นาที
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะเดินทางไปที่จีนละ1 สัปดาห์ไปซ้อมที่นั่น
โอ
อืมอ๋อเพื่อเตรี้ยมเข
นะครับ
เล็กสอง้
เข้าแข่งขันเลข 2เลย
าเลขสอง อ๋อ
มันแน่เราจะได้
มีไหม
รายงานพาดหัวเลยจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เราไปได้ไหม
อ๋อ
เราเหรอ
เราจะไปได้ไหม
โอ้โหยิ่งห่างก็ไปทุกทีทุกทีครับ
อ๋อ
นะ
แล้วไอ้
JOJOE ไปด้วยเหรอ
JOE เนี่ยแทนที่มันจะมากับเรานะมันไปเลย
อืม
เหรอมีหน้าเวลาเราพอเราจะไปมันกันเราหน้าดูเลย
ไม่ แกเครียดให้แกไปพักผ่อน
อืม
อ้าว
อืม
จบกัน
ครับ
งั้นเราพักกันสักครู่
ช่วง
Action Boxing
ไม่ใช่สิ
อะไรอ่ะ
สปอร์ตกันสิสปอร์ตฮีโร่ไง
สปอร์ต
โอ้ <laughs>
ลืมไปเลยสปอร์ต โครงการ Sport Hero การกีฬาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่อง
อืม
การ แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่สุพรรณ
อ๋อ
เปิดไปแล้ว
ท่านผู้ว่าสกลวรรณพงศ์
เปิด
อืม
อ่า
ไปเปิดถึงที่นั่นแล้วก็โครงการนี้เนี่ย
ครับ
อ่า
คือนักกีฬาโครงการ Sport Hero เนี่ยต้องไปหมด
อืม
ท่านผู้ว่าไม่ได้เปิด
ใครเปิด
เฮ่งเจียเปิด
อ้าว
อ้าว เฮงเจียมคนจุดไฟเหรอ
เพราะเฮ่งเจียเป็นคนจุด่ไฟ
ใช
ไม่เฮงเจียเกี่ยวอะไรกับสุพรรณนะครับ
ก็ รู้สึกคุณบรรหารหน้าคล้ายลิง
จะบ้าเอาไม่เกี่ยวผมนะไม่เกี่ยวผมนะฮะ คือเฮ่งเจียเนี่ยน่าจะเป็น
อะไร
เหมือนกับเป็นพวกมีอิทธิฤทธิ์ของจีนเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
เขาเรียกว่ามีพงศาวดารจีนเนี่ยมันก็ผูกพันกับคุณบรรหารที่ท่านมาจากเมืองจีน
แล้วก็ที่นั่นมีพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร อยู่ที่นั่น
ใช่
สุพรรณ
ทุกอย่างแกเลี้ยงหมดเลยปลามังกรแกก็เลี้ยง
นะครับ
กุ้งมังกร
โอ่งมังกร
แล้วก็แก้วมังกร
ช้างมังกร
โอ้ ครับของคุณหารชอบกินเหรอช้างมังกร
ไป Action Boxing นะครับ
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
แรงบันดาลใจจากความงาม ถ่ายทอดทุกสัมผัส สวยจริงเต็มอารมณ์ สไตล์คลาสสิก สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์ สวยเข้าถึงเนื้อซีเมนต์ ทนนาน สีสันและพื้นผิวมีเอกลักษณ์ สวยทนยิ่งนานยิ่งคลาสสิก สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
Hilux Revo ปฏิวัติการทรงตัว ด้วยช่วงล่างใหม่ DCS แกร่งยิ่งขึ้น ระบบดูดซับแรงสะเทือน รองรับทุกสภาพถนน ขับสบาย หนึบเหนือชั้น มั่นใจทุกการทรงตัว ต้อง Hilux Revo
ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอ พร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนแสนโดนใจ
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต